สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอาโดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร่องรอยวงกลมปริศนาที่จังหวัดจันทบุรี ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ไม่นานมานี้มีข่าวปรากฏขึ้นในโลกโซเชียล เกี่ยวกับปริศนาวงกลมที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี โดยข่าวนี้ได้เผยแพร่ผ่านทางเพจอมรินทร์นิว ซึ่งได้ทำการพาดหัวข่าวไว้ว่า ชาวจันทบุรีรู้ไหม มีใครทราบบ้าง โซเชียลแชร์ภาพถ่ายจาก Google Earth พบสัญลักษณ์สุดแปลก โผล่ขึ้นในพื้นที่พิกัดตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี แม้แต่ Google Street View ก็เข้าไม่ถึง ด้วยความที่ผมเนี่ยชื่นชอบอะไรทำนองนี้อยู่แล้ว ก็เลยพยายามที่จะหาข้อมูลต่อครับว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน และใครเป็นคนทำร่องรอยนี้ขึ้นมา ซึ่งจากโพสต์ต้นทางก็ไม่ได้ระบุพิกัดไว้อย่างชัดเจน แถมในคอมเมนต์ก็หาสาระอะไรแทบไม่ได้เลย นอกจากสาธุเก้าเก้ากันตามสเต็ป แต่อย่างน้อยๆอมรินทร์นิวก็ได้ทิ้งเบาะแสไว้ว่ามันอยู่ในอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งพื้นที่ของอำเภอนี้ก็กว้างราว แปดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถ้าจะให้ผมเลื่อนหาเรื่อยๆ ก็คงมีตาลายกันบ้าง แต่จากภาพต้นทางผมก็ได้สังเกตเห็นคลองที่มีชื่อว่าฉลาม ทำให้ใช้เวลาค้นหาราว ห้า นาที ก็พบเข้ากับพิกัดของที่ตั้งวงกลมปริศนาดังกล่าว โดยมันตั้งอยู่ที่ ละติจูด หนึ่งสองสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสองแปด ลองจิจูด หนึ่งศูนย์สองจุดสามสี่เจ็ดสี่เก้าหนึ่งแปด ซึ่งถ้าใครอยากไปเห็นกับตาตัวเอง ก็สามารถกรอกพิกัดนี้ลงไปได้ใน Google Map ครับ จากการสำรวจเบื้องต้น ค้นพบว่าไม่สามารถกดเข้าไปรับชมสถานที่นี้แบบ สาม มิติได้ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว Google Street View ยังไม่ได้ทำการไปสำรวจ จึงมองสถานที่นี้ได้จากมุมมองจากดาวเทียมเท่านั้น เมื่อผมลองวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามารถวัดได้ที่ สี่ร้อย เมตร เมื่อคำนวณค่าทางคณิตศาสตร์ จะพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีเส้นรอบวง หนึ่งจุดสองห้าหก กิโลเมตร พื้นที่วงกลมด้านในกินพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อย ตารางเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับ ลักษณะของวงกลมนั้นดูคล้ายกับธรรมจักร อันเป็นสัญลักษณ์ของกฎแห่งกรรม ที่ใช้แพร่หลายในศาสนาฮินดู ไซนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาพุทธ ดังนั้นข้อสันนิษฐานแรกที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยก็คือ บริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของวัดและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประกอบกิจทางพุทธศาสนา แต่ปรากฏว่าถ้าลองสังเกตดูรอบๆ กลับไม่พบพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่อย่างใด คำถามก็คือ แล้วทำไมมันถึงถูกสร้างขึ้นมา เพื่อหาคำตอบนี้ทำให้ผมต้องย้อนกลับไปดูว่ามันเคยมีสิ่งปลูกสร้างอื่นสร้างทับที่ดินบริเวณนี้มาก่อนหรือไม่ ซึ่งมันอาจจะถูกรื้อถอนออกไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่จากที่ผมลองย้อนเวลาผ่าน Time-lapse Google Earth ก็ได้ข้อมูลว่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดมาก่อนเลย มันปรากฏขึ้นดื้อๆเมื่อระหว่างปีคริสตศักราช สองพันแปด ถึงช่วงปีคริสตศักราช สองพันเก้า และปรากฏอยู่แบบนี้นานกว่า สิบ ปีแล้ว จากการหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกพักใหญ่ ผมก็แทบไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอีกเลย ไม่มีงานหรือนิทรรศการอะไรทั้งสิ้นบริเวณนั้น คำถามก็คือ ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และเขาทำไปเพื่ออะไร เนื่องจากวงกลมแห่งนี้เป็นพื้นที่วงกลมสมมาตรขนาดใหญ่ ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆ รวมไปถึงความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำแบบนี้ได้ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงนึกถึง Crop Circle หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ วงกลมปริศนากลางไร่ ที่เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว และเคยเป็นข่าวดังเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน Crop Circle ปรากฏขึ้นทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน บางก็ระบุว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ พร้อมออกมาเฉลยวิธีการทำ บางก็เป็นปริศนา เนื่องจากไม่มีเจ้าของผลงานออกมาแสดงตัว แต่ในกรณีของวงกลมธรรมจักรปริศนาที่จันทบุรี ผมมองว่ามันต่างออกไปครับ เนื่องจากมันมีพื้นที่วงกลมขนาดไม่ได้ใหญ่มากนัก และรายละเอียดของวงกลมก็ดูไม่ได้ซับซ้อนเหมือนในกรณีของ Crop Circle ส่วนตัวผมเชื่อว่านี่เป็นฝีมือของใครสักคน มากกว่าที่จะเป็นเรื่องลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมสงสัยเป็นอย่างมากก็คือ ร่องรอยดังกล่าวอยู่แบบนี้มานานแล้วกว่า สิบ ปี โดยที่ร่องรอยของมันยังคงชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลง เพราะตามปกติแล้วหญ้าบางส่วนหรือต้นไม้บางต้นจะต้องขึ้นมาแทรกแซงตามส่วนต่างๆที่เป็นพื้นดิน เป็นไปได้ไหมว่ามีใครบางคนคอยดูแลลวดลายนี้อยู่ตลอดเวลา คำถามก็คือทำไมเขาต้องทำแบบนั้น และทำไปเพื่ออะไร ซึ่งถ้าหากว่าใครทราบหรือมีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะผมเองก็อยากจะทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินตรงนั้นกันแน่ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ